หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครั
ครับ
บ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มามีไปเจอร้านค้าที่เขาขายสมุดระบายสีนะ อ่ามามีเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ
โอเค
ว่ามันมีรูปอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่เลย ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ
ยักษ์เขียว
อ่า ตัวนี้จะเป็นยักษ์เขียวนะ ดูสิ อ่า สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้น้องไนล์ระบายนะครับ
โอเคครับ
อ่า อีกรูปหนึ่งนะ นี่ไง ตัวนี้จะเป็นสไปเดอร์แมนนะ นี่ เดี๋ยวจะให้น้องไนล์ระบายให้เพื่อนๆดูนะ อ่า เราระบายกันเลยดีไหมครับ เริ่มกันเลย โอ้โห น้องไนล์ ระบายเสร็จหรือยังครับ
เจ๊
ไหนครับ ขอดูหน่อย โอ้โห ยักษ์เขียวสวยจังเลยอะ เหมือนของจริงเลยอะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ดูสิน้องไนล์ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ โอ้โห น้องไนล์ระบายสวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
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 น้องไนล์เป็นไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องไนล์ เอ้า ทำไมอ่ะ น้องไนล์กลายร่างเป็นยักษ์เขียวแบบนี้อะลูก อย่าบอกนะ ว่ารูปที่หนูระบายสีอ่ะ ทำให้หนูสามารถกลายร่างเป็นยักษ์เขียวได้ โอ้โห แล้วทำยังไงล่ะเนี่ย จะกลับคืนร่างเดิมได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้องไนล์ น้องไนล์ โอ้โห น้องไนล์อ่ะ กลับคืนมาร่างปกติแล้วว่ะ เมื่อกี้อ่ะ น้องไนล์อ่ะ กลายร่างเป็นยักษ์เขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห มันมีตกใจหมดเลย ทำไมวาดรูปไปวาดรูปมาแล้วกลายร่างเป็นยักษ์เขียวเนี่ย เราลองรูปต่อไปดีไหม
โอเคครับ
อาจจะไม่เป็นเหมือนยักษ์เขียวก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ลองสไปเดอร์แมนดูนะ
Flies in the buttermilk
โอ้โห น้องไนล์ ระบายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าไหนขอให้ดูหน่อยสิ ขอให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ โอ้โห สวยมากเลย นี่คือ สไปเดอร์แมน โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย น้องไนล์ เฮ้ย น้องไนล์ โอ้โห น้องไนล์ ทำไมน้องไนล์อ่ะ กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนน่ะลูก เฮ้ย งงไปหมดแล้วอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ ระบายสียักษ์เขียว ก็กลายร่างเป็นยักษ์เขียว เนี่ย ระบายสีสไปเดอร์แมน ก็ยังกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนอีก โอ้โห แล้วจะกลับร่างเดิมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 น้องไนล์ โอ้เมื่อกี้อ่ะ น้องไนล์อ่ะ กลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ
ใช่ครับ
มามีอ่ะตกใจหมดเลย กลัวหนูอ่ะไม่กลับมาเป็นร่างเดิมมาสิ อืมแต่ว่าก็แปลกนะ ทำไมอยู่ดีๆอ่ะ ระบายสีอ่ะ ก็กลายร่างเป็นร่างนั้นร่างนี้ เมื่อกี้เป็นยักษ์เขียว ตอนเนี้ย เป็นสไปเดอร์แมน โชคดีจริงๆที่กลับร่างมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืม
สุดยอด
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ย บ๊ายบายครับ